สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะ จะเป็นดวงในด้านความรักนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าไพ่จะบอกอะไรบ้างนะคะ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ มาดูคนที่มีคู่มีครอบครัวนะคะ เป็นสามีภรรยากันว่าไพ่จะบอกอะไรบ้างในเดือนนี้ความรักจะมีการเกิดอะไรขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงในด้านไหนบ้างนะคะ การการความรักนะคะ หัวใจก็ยุ่งวุ่นวายนะคะ ต้องดูแลทั้งเรื่องการงานการเงิน และก็คู่ครองหรือว่าสามีภรรยานะคะ จะอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าไหร่ หรือว่าทำงานหนักเพื่อจะเก็บหอมรอมริบหรือสร้างตัวสร้างครอบครัวกันมากขึ้นนะคะ ในเดือนนี้เนาะ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ ความรักคุณจะเป็นคู่ที่ศีลเสมอกันนะคะ บุญสัมพันธ์กันมานะคะ คิดอะไรทำอะไรมักจะเป็นคนที่จิตใจเยือกเย็นอ่อนโยนนะ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันไปในทิศทางที่ดีค่ะสำหรับคนที่โสดสนิทนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง คุณจะไม่ชอบแฟนหรือคนรักที่เคยเข้ามาให้ความร่วมมือหรือการอยู่กินกันนะคะ หรือว่าการคบหาชั่วคราวชั่ววูบนะคะ จะเป็นคนที่ควบคุม control อาจจะเขาอาจจะอายุมากหรืออายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะ หรือแก่กว่าสลับกันได้ในไพ่ อาจจะเป็นการเป็นคนที่ขี้งอนงอนเก่งนะคะ เอาแต่ใจจนแฟนต้องคอยตามง้อหรือมีปากมีเสียงทะเลาะวิวาทกันบ่อยนะคะแต่สุดท้ายคุณก็จะง้องอนและกลับมาคืนดีกันได้ แต่จะเป็นคนหนึ่งที่จะไม่ยอมนะคะ จะเป็นคนที่หัวรั้นหัวดื้อนิดนึงนะคะ ในค่อนข้างจะไปในทางที่แบบว่าเอาแต่ใจนิดนึงเลยสำหรับหมอนะคะ อ่าสำหรับคนที่โสดไม่สนิทนะคะ หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในช่วงนี้ อาจจะค่อยๆช้าๆ ความสัมพันธ์ไม่เร่งรีบนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป หรืออาจจะมีใครบางคนที่จบยุติความสัมพันธ์ไปในช่วงระยะหนึ่งแล้วกลับมาคบหากันอีกพอในไพ่ขึ้นมาว่าคุณต้องปรับปรุงปรับเปลี่ยนแก้ไขมันอาจจะเป็นได้ทั้งเราและเขา ถ้าเกิดคุณยอมเข้าใจกันซึ่งกันและกันปรับปรุงกันบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ค่อยๆถอยออกมากันคนละก้าว และลองศึกษาดูซิว่าการที่มีกันอยู่กับการไม่มีกันอยู่มันจะเป็นอย่างไร อันไหนมีความสุขมากกว่ากันนะคะ หมอก็อยากให้นำไปคิดและพิจารณานิดนึง เพราะว่าการที่จะมีกันอยู่หรือกว่าที่เราจะได้มาคบหาดูใจกันมันไม่ใช่เรื่องง่าย และการที่พบเจอกันก็ไม่ได้เป็นเหตุบังเอิญด้วย ทุกคนมันมีบุญและกรรมนำพาที่มาพบเจอกันนะคะ ก็ขอให้ปรับปรุงและปรับเปลี่ยนแก้ไขพฤติกรรมกันได้เนาะ อย่าโกรธงอนหรืองอนกันมากเกินไป บางครั้งก็ต้องมีเหตุผลบ้างนะคะ อย่าน้อยอกน้อยใจหรือว่ามีความเครียดวิตกกังวลในหลายๆด้าน บางทีเรามองภายนอกเขาอาจจะเหมือนคนเจ้าชู้กะล่อนนอกใจเรา แต่บางทีเขาอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ แต่เราอาจจะเป็นคนที่คิดมากเกินไปสลับกันได้นะคะในไพ่หมอนิ่มกราบขอบพระคุณนะคะ ทุกท่านที่ติดตามชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนแล้วกดแชร์นะคะ เพื่อเป็นค่าครูเนาะ ขอให้ทุกคนรับเอาแต่สิ่งที่ดีไปอันไหนไม่ดีไม่ใช่ก็ขอให้ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ รับแต่พลังงานด้านบวกไปนะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ หมอนิ่มไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ขอให้คุณรับแต่สิ่งที่ดีๆไปนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ประสบความสำเร็จในทุกด้านที่มุ่งหวัง หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง การงานเจริญรุ่งเรือง ปลดหนี้หมดสินนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ หมอนิ่มอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ และขอให้ทุกท่านเจอพบเจอแต่คู่ที่ใช่ศีลเสมอกันเข้ามานะคะ และรักและดูแลกันตลอดไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ